อดีตเราได้พึ่งพาธรรมชาติในการดำเนินชีวิตที่สอดคล้อง แล้วก่อให้เกิดความรู้ในการจัดการน้ำที่มีประสิทธิภาพ
ถ้าเป็นด้านทรัพยากรน้ำนะครับ อันนี้ค่อนข้างจะเห็นว่าน้ำเนี่ยเป็นปัจจัยสำคัญมากเลย ไม่ว่าจะทำอะไรทุกสิ่งทุกอย่างจะต้องใช้น้ำอันดับแรกเลย ไม่ว่าจะเป็นน้ำแล้งน้ำท่วมเนี่ย อันนี้ต้องการมากที่จะมีโครงการเข้าไปแก้ไขปัญหา
วาระสำคัญของลุ่มน้ำยมด้านการพัฒนาแหล่งน้ำขนาดใหญ่ เพื่อแก้ไขปัญหาน้ำในฤดูฝน โดยเฉพาะพื้นที่ท้ายน้ำของลุ่มน้ำตั้งแต่แพร่ สุโขทัย พิษณุโลก และนครสวรรค์ ซึ่งเป็นพื้นที่เกษตรกรรมและเศรษฐกิจที่สำคัญ ควรได้เริ่มแก้ไข
ถ้าไม่มีนี่ทำน้ำจะท่วมทุกปีเลย สมัยก่อนนะ
ไอ้นี่มันช่วยได้หลายปี
ครับ ช่วยได้ประมาณ3-4 ปี
นอกจากนั้นปัญหาขาดแคลนน้ำอุปโภคบริโภคในฤดูแล้งที่แห้งขอดในทุกๆปี แนวโน้มความร่วมมือระหว่างรัฐกับประชาชนใกล้จะเป็นจริง
รอน้ำแบบว่ามันไปน้ำมันอยู่ปลายของต้องใช้ดูดช่วย
เมื่อครบกำหนด คนลุ่มน้ำยมเกือบ 100% ก็จะมีลุ่มน้ำที่อุดมสมบูรณ์กันอย่างยั่งยืนต่อไป ราษฎร์ร่วมรัฐร่วมจัดการทรัพยากรน้ำ กรมทรัพยากรน้ำ กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม